เยอะเลย เยอะที่ด่าล่ะ
ว้าว อันนี้เร็วกว่ากล้องถ่ายรูปนะ ถ่ายแชะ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 อ่าฮะ เยี่ยมเลย ทุ่งนาขอให้เห็นทุ่งนา นี่นี่นี่สวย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 
โอ้ยพี่อยากได้ภูเขาอ่ะ
ได้ได้ได้ เชะเชะเชะ เชะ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  เชะเชะเชะ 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 แป๊บนึงนะ ต้องหาทิศทาง โอเคไหม ถ้าทุกคนน่าจะ ถ่ายได้เลยบ้างครับเม้นหน่อยนะครับ
จีดาดูมาจีดาเอากล้องมาดูนี่สิ เอากล้องมาดู
นี่ครับทุกคนพี่ผมก็ถ่ายเลยไม่รู้
จีดาเอามา มาดูนี่ทุกคนจะได้เห็น
ทุกคนนี่พี่ที่นี่คือที่พี่ผมก็ถ่ายนะครับสวยไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มันต้องแต่ง อันนี้ผู้ลูกภูเขาไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะแต่ก็ดีอยู่
ใช่ครับใช่ครับสีคนละเสียงครับทุกคน อะไรมุมสวยๆแบบหนึ่ง
โอเคค่ะก็สามารถกดถ่ายตรงนี้ได้
หารูปภูเขาหน่อย ถึงห้องสมุดหลังไหมแล้ว